มาพบกันในคลิปแนวทางหวยมาเลนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมนะครับ สำหรับหวยมาเลสัปดาห์นี้เจอกันได้ 2 วันครับ ทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับ ถ้ามีมาเลพิเศษไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็ ทุกวันเสาร์หยุดพักผ่อนสมองของผมนะครับ ก็สำหรับมาเลเมื่อวานออก 74134 ครับ ท่านใดชอบเลขที่ผมวางตามแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เช้านี้จะ2 โมงแล้ว ยังหนาวอยู่เลยครับ <laughs> ดูแลสุขภาพมาด้วยนะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้สำหรับมาเลคือ 7 ครับ ชอบ 7 เล่น 7 นะครับ ถ้าไม่ชอบก็นั่งดูเฉยๆครับ 7 7 บน 1 7 7 1 นี่ ส่วนมากจะมาบนนะพูดถึงเนี่ยครับ วันนี้เด่นสุด 7 ครับ17 17 37 47 38 48 45 ร้อยมา4 417 437 447 477 438 448 488 445 455 ก็ได้แนวนี้นะครับสำหรับ มาเลครับ 18:35 น.โดยประมาณมารุ่นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ